โย่ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะเปิดได้ผลเลยนะครับ ดูกัน ผลดีๆ ผลอย่าง เอ่อ อยู่ไหน ไวเลส อยู่ไหน ไวเลส ยังไม่บอกเลย เอาไป ไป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  ไปไปไป ไปไป เอาไปเลยเอาไปเลย เก็บด้วย วันนี้หวังดี เออเออแมกมาแมก แมกมาอะไรกดบาเลียเออบาเลีย กิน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 เลยกิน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  ตีมึงออก เฮียเวลแค่แปด เออ ตรงนี้